คลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูเลขวิ่งล่างจากหวยซองแม่นๆทั้งหมด แปด ซองกันนะครับ ว่าในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้จะให้เป็นเลขอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปทางแอดมินจะจับเลขทั้ง แปด ซองมาชนกันนะครับ ว่าจะได้เลขเด่นสุดเป็นเลขอะไร ก่อนอื่นเราไปฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ สำหรับภาพแรกนี้จะเป็นหวยซองเสือพลังนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขสามนะครับ แล้วก็เข้าที่เลขชุดเลข สามหนึ่ง ข้างล่างด้วยนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขแปดนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขแปดนะครับ แล้วก็เข้าชุดเด่นล่างที่เลข แปดเก้า ด้วยนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซองเสือพลังให้เลขศูนย์นะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว เราก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าเลขศูนย์จะมาสองตัวล่างในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับ จะเป็นหวยซองทิดจันทร์นะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขเก้านะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองทิดจันทร์ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว เราก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าเลขสามจะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสี่อาจารย์นะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ให้เลขแปดนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขแปดนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองสี่อาจารย์ ให้เลขสองนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวในงวดนี้ เราก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะทำสถิติเดินดีต่อไปได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองแมงผานะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนให้เลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเก้านะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองแมงผาให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขสามจะมาให้เห็นในสองตัวล่างในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองโชครวยนะครับ ซึ่งซองนี้จะให้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ จะมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ แต่สถิติสี่งวดหลังสุดจะเข้าสองตัวล่างทุกงวดเลยนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ให้เลขหกเป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก หกศูนย์ นะครับ ก็เข้าที่เลขหกนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ให้เลขสี่นะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สี่สอง นะครับ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขสามนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเก้านะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองโชครวย ให้เลขเจ็ดนะครับ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขเจ็ดจะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมหาเศรษฐีนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเก้านะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองซองนี้ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขสามจะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับ จะเป็นหวยซองฤาษีทองนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขสามนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเก้านะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองฤาษีทอง ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าหวยซองซองนี้จะทำสถิติเดินดีต่อไปได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นหวยซองหนึ่งเซียนนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก สามหนึ่ง นะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเก้านะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผลออก แปดเก้า นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขเก้านะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หวยซองหนึ่งเซียน ให้เลขสามนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวในงวดนี้ เราก็มาตามดูกันนะครับ ว่าเลขสามจะมาให้เห็นในสองตัวล่างในงวดนี้ไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ดูเลขวิ่งสองตัวล่างจากหวยซองทั้งแปดซองกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสรุปเลขกันนะครับ ว่าจะได้เลขวิ่งสองตัวล่างเด่นสุดเป็นเลขอะไรนะครับ สำหรับซองที่หนึ่งนะครับ จะให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขศูนย์นะครับ ซองที่สองจะให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขสามนะครับ ซองที่สามจะให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขสองนะครับ ซองที่สี่จะให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขสามนะครับ ซองที่ห้าให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขเจ็ดนะครับ ซองที่หกให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขสามนะครับ ซองที่เจ็ดให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขสามนะครับ ซองที่แปดให้เลขเด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขสามนะครับ สรุปทั้งแปดซองนะครับ จะได้เลขที่ชนกันเด่นสุดนะครับ ก็คือเลขเลขสามนะครับ จะชนกันห้าซองนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะได้เลขวิ่งสองตัวล่างที่เด่นสุดจากหวยซองในคลิปนี้นะครับ ก็คือเลขสามนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือเลขดับ หรือเลขจากหวยซองนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ